แจกสูตรเมนูทำขายหน้าโรงเรียนพร้อมเทียบไก่คาราเกะ3เจ้าให้ดู และนำมาประยุกต์ทำเป็นเมนูยำไก่แซ่บวิธีทำง่ายๆไปเริ่มทำกันได้เลยครับแจ็คซื้อไก่คาราเกะมา3แบบ3ยี่ห้อถุงแรกก็จะเป็นไก่ปันสุกเป็นไก่คาราเกะคะขนาดชิ้นถุงที่2เป็นของ CP ครับและก็อันนี้ถุงสีชมพูครับแจ็คจะเริ่มจากไก่ปันสุกนะครับไม่ต้องทำละลายสามารถเทออกมาแล้วทอดได้เลยนะชิ้นไก่จะมีน้ำแข็งเกาะแบบนี้ไม่เป็นไรนะนำลงทอดได้เลยไก่คาราเกะของปันสุกเนี่ยชิ้นไก่คะขนาดแต่ว่าทำออกมาสวยมากๆเลยนะครับพอนำลงไปทอดในกระทะอย่าลืมคนด้วยนะครับทอดให้ไก่ออกมาสีเหลืองกรอบเสมอกันและแจ็คสังเกตเวลาทอดไก่ปันสุกเนี่ยคนไปคนมาแป้งเขาไม่หลุดล่อนออกจากตัวไก่เลยนะตัวแป้งเกาะอยู่กับไก่ดีมากแล้วก็ไม่เป็นแป้งเหนียวๆมาติดตะหลิวด้วยนะครับอันนี้ดีแบบนี้แหละครับจะทำให้เวลาทอดไก่ออกมาแล้วสวยกรอบนานด้วยอันนี้แจ็คชอบทอดง่ายแป้งไม่ร่อนก็ให้เราทอดต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าแป้งจะออกเป็นสีทองเหลืองกรอบกว่านี้และตอนนี้ไก่ก็สุกเหลืองกรอบได้ที่แล้วตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันเห็นไหมครับแป้งไม่หลุดร่อนและไม่อมน้ำมันตัวนี้ดีมากต่อไปแจ็คลองทอดของ CP ดูบ้างตัวนี้ก็เหมือนกันครับไม่ต้องทำละลายฉีกถุงแล้วลงทอดได้เลยของ CP ก็ทอดออกมาดีครับแต่แตกต่างกันขนาดของชิ้นไก่ในส่วนของขนาดชิ้นไก่แจ็คว่าแจ็คชอบของไก่ปันสุกนะทีนี้มาลองทอดของถุงสีชมพูกันบ้างเหมือนกันเลยไม่ต้องทำละลายลงทอดได้เลยใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆเหมือนกันครับสำหรับของถุงสีชมพูเนี่ยแจ็ครู้สึกว่าข้อแตกต่างก็คือมันจะติดกันเป็นก้อนแบบนี้ครับตัวนี้แป้งจะออกเหนียวๆหน่อยนะเพื่อนๆต้องคอยแยกๆออกด้วยอาจจะมีติดตะหลิวนิดหน่อยทั้ง3ยี่ห้อแจ็คทำการทอดเหมือนกันเลยนะใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆไม่ต้องทำละลายทอดเสร็จหมดแล้วมาดูทั้ง3เจ้ากันอันนี้ของไก่ปันสุกนะครับแป้งจะฟูกรอบเกาะรอบๆไก่ไว้แบบนี้จานนี้ของ CP ครับลักษณะก็จะมีแป้งฟูกรอบเกาะรอบๆและอันนี้ของถุงสีชมพูครับหลังจากพอได้ชิมแล้วเนี่ยทุกเจ้าก็ต่างกันไม่มากนะครับแต่ส่วนตัวแจ็คชอบของไก่ปันสุกเพราะว่าทอดออกมาแล้วเนื้อฉ่ำรสชาติอร่อยทอดง่ายแป้งไม่ร่อนแถมกรอบนานอีกด้วยแต่ว่าทุกตัวก็กรอบนานนะครับแต่ส่วนตัวแจ็ครู้สึกว่าไก่ปันสุกเนี่ยกรอบนานกว่าเจ้าอื่นและเนื้อด้านในยังคงความฉ่ำนุ่มๆแบบนี้นะและอันนี้ของ CP ครับลักษณะแป้งก็จะเกาะรอบๆแบบนี้นะส่วนขนาดชิ้นและความนุ่มด้านในเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูและตัดสินใจเอาก็แล้วแต่ความชอบนะครับเพื่อนๆส่วนตัวนี้ของถุงสีชมพูครับเป็นแบบคะขนาดเหมือนไก่ปันสุกลักษณะของแป้งก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวดูด้านในกันแจ็คทอดเปรียบเทียบให้เพื่อนๆตัดสินใจนะครับถ้าถามแจ็คความคิดเห็นส่วนตัวแจ็คชอบของไก่ปันสุกและถ้าใครคิดเหมือนแจ็คชอบไก่คาราเกะของไก่ปันสุกเนี่ยและอยากรู้ว่าหาซื้อได้ที่ไหนเดี๋ยวแจ็คบอกให้ครับก็ตามตู้แช่แข็งตลาดสดเลยครับและร้านอาหารแช่แข็งไทยฟู้ดเฟสมาร์เก็ตแล้วก็ในตู้แช่แข็งของดีฟาร์มครับและโกโฮเซลและสำหรับสูตรยำไก่แซ่บก็จะใช้น้ำปลา1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะน้ำมะนาวครับ1ช้อนโต๊ะใส่พริกป่นครึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยผักชีใบเลื่อยซอยครับใส่ลงไปเล็กน้อยและหอมแขกซอยอีกเล็กน้อยคนคลุกเคล้าให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายพอน้ำตาลละลายแล้วหยิบไก่ใส่ลงไปได้เลยแล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วครับครึ่งช้อนโต๊ะแค่นี้ก็ทำยำไก่แซ่บง่ายๆได้แล้วนะครับทำง่ายมากๆเด็กๆน่าจะชอบครับทำขายหน้าโรงเรียนใส่เป็นกล่องแบบนี้นะรับรองว่าเพื่อนๆต้องขายดีแน่นอนวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่